หอมทุกอย่างสาม ต้นหอมผักชีหอมเปรย์
หอมเปรย์โอ้ สามหอม
สามหอม
หอมรวม
หอมรวม เฮาก็ยั่วๆบัดนี้
ยั่วบัดนี้เฮาจังซีมเฮาจังเติม
บ่แม่นยั่วให้ผิดกันเด้อ
น่ากินขนาดครับท่านผู้ชม
ใครอยากได้ก็มาเอาเด้อ
แม่น
อยู่ใกล้แถวนี้แหละ
ซุปบ่เบิดดอกมันหลายโพดพุ่น
สวัสดีค่ะยายรวย พาจ้วดช่องมิวสิค ซาแน้วมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูซุปบักมี้พี่น้องเข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้นำเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายรวย พาจ้วดแหน่ มาเบิ่งขั้นตอนแรกเนาะ
เงา
บักมี้ก็ซื้อมาดอก
ซุปมะหมี่
ต้มไว้แล้ว
ครับ
<laughs> ต้มไว้แล้วนี่
เจ้าของซ่องมากำกับมื้อนี้ ครับ
<laughs> อันนี้หอมเฮาก็ซอยไว้แล้ว
เครื่อง
หอมแดงมาในซอย
ลา
เฮาก็สิ
บ่คอย โอ้ไทยพอซอยบ่
โอ้ไทยซอย
โอ้คือดีครับว่ะ
วันนี้เฮาก็สิมาขั่วงาว่ะที ใส่ในงา
ใส่ในงาน้ำเด้อครับเด้อซุปบักมี้
งาก็ซื้อมาดอกงาน้อยเขาเอิ้นงาน้อย
ซุปแบบ เฮ็ดซุปบักมี้บักละ
ซุปแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ
ขั่วในงาแทนบ่แทนข้าวคั่วบ่
มันสิหอมกว่าข้าวคั่วนะ หอมกว่ากันเยอะ
อ้าวไทยไทยดีๆลูกโอ้ตากล้องคือมีหลายกล้องแล้ววะ
ไฟหมดแล้วบ่ไฟทาน
ย่างๆหน่อยๆอ้าวลบ
มันสิฮ้อนบ่ล่ะซั่น
ไฟ ว่านกับขั่วแก๊สแล้วเนาะ
สิได้เปิดแก๊สมั้ง เสียดายถ่าน
ขั่วในหน้าครับบัดนี้ขั่วเตาแก๊สครับ
ขั่วเตาแก๊สเลย
ถ่านมันหมดแล้ว
ถ่านมันมอดแล้วสิเบิดแล้ว
เอาได้ซุปแบบบ้านๆเร่งด่วนได้ครับเด้อบ่ได้ป่นปลาใส่ครับ
ระวังมันฮ้อนแล้วมันสิเด่นดุ๊บๆๆๆ
เพราะว่าเฮาสิใส่ป่นปลาก็ได้เห็นบ่แต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่ใส่
บ่ใส่
แบบเร่งด่วนบ้านๆ
เร่งด่วนคือ ปลากับบ่มีกับมีกับขี้คร้านใส่
ตัดภาพครับคั่วให้เสร็จบัดนี้
แม่น เลี้ยงอุยหุยแล้ว
สุกแล้วก็เอามาตำครับบาดในงาเฮา ครับ
ตำในงาซะก่อนให้มันแหลกซะก่อน มื้อนี้ใส่ครกใหญ่เลย
ครกใหญ่ซุปหลายอยู่บ่
บ่หลายแต่หากใส่ครกใหญ่มันจังโอเวอร์
แม่น จังปรุงง่าย
แม่นมันจังบ่อันเครื่องครกน้อย
ๆตำให้แหลกจักหน่อยครับผม เราจะได้ตัดภาพ
ไปบัดนี้
ใส่มะหมี่ไปเลย
เฮาเอาแต่อันนี้มันเนาะ ข้าผู้ นั่นเขาก็จะใส่ฮอดใส่มัน
บ่แกนกลางมัน
วันนี้เขาเอิ้นใส่ บักมีก็มีใส่
นี่เนาะ
มีไงสีบ่มักบักมี
แม่น
เพราะว่ามันมีใส่
เฮ็ดกินมาเอาดอกสมเฮ็ดขายยังใส่เบิด
แม่น
เพราะยังได้หลาย
มอแอนแมน
มอแอนแมน
นี่ เอา ปาดเอาแต่อันนี้มัน
นี่ครับครับ ปาดใส่ให้เบิดนะครับเด้อนี่เราจะได้ตัดภาพเหมือนเดิม
แมน
บีใส่แล้วก็มาตำยั่วๆครับบาดเนี่ย
บัดนี้เฮาก็ตำยั่วๆจักหน่อยแล้วเฮาก็ปรุงเลยบัดทีนี้
แม่นเครื่องปรุงมาใส่บัดนี้ ใส่หยังก่อนว่ามา
พริกป่น เพราะว่าพริกเฮาบ่ได้คั่วตำไว้เฮาก็ใส่พริกป่นเอา
ใส่พริกป่นเอาครับ แบบเร่งด่วนครับ
เร่งด่วนเด้
แล้วแต่ตามใจผู้มัก
ใส่หน่อยใส่หลายแล้วแต่เด้อ
คนมักเผ็ดบ่ส่ำกัน
ใส่แป้งนัวก่อน
ตามด้วยผงชูรส
ใส่บ่หลายดอกมันปวดขา ตามด้วย
ตามด้วย
น้ำปลา ตามด้วยปลาแดก
น้ำปลาแดกน้ำปลาร้า หยอดลงไปจอก
ไม่นัวเราค่อยเติมใหม่
มอแอนแมน
ย้านมันเค็ม เช็ดมือ เอ้า มาหั่นซอยอยู่ตัวไหนเนาะหอม
ว้าย ซอยหอมแดงใส่ทำไม
เว้ย เอามาไว้ซื่อๆ เพราะในหั่นอยู่
ซอยหอมแดงมาแซมด้วยครับเด้อ
แม่น
เอา เริ่มต่อเฮาไป
ใส่หอมแดง
เอาหอมแดงลงไป จะไม่ยั่วลงนำกัน แม่นครับ
หอมทุกอย่าง สาม ต้นหอม ผักชี หอมเปรย์
หอมเปรย์ โอ้ สามหอม
สามหอม
หอมรวม
หอมรวม เฮาก็ยั่วๆ บัดนี้
ยั่วบัดนี้ เฮาจังซิม เฮาจังเติม
บ่แม่นยั่วให้ผิดกันเด้อ
น่ากินขนาดครับท่านผู้ชม
ใครอยากได้ก็มาเอาเด้อ
แม่น
อยู่ใกล้แถวนี้แหละ
ซุปบ่เบิดดอก มันหลายโพดพุ้น
มันหลาย สิได้ถิ่ม
ส่ำนี้แหละ กินบ่เบิดดอก
กินบ่เบิด
อยู่กินสามคนหนึ่ง
แม่น หมอแอนแมน เอายั่วให้มันเข้ากันแล้วเฮาก็สิมาซิมบัดทีนี้
ซิมความนัว รสชาติตัวนี้คือเอาตามใจชอบแต่ละคนไปเลย
อันนี้บ่ได้ใส่ช้อนดอก ใส่มือนี่ล่ะ
แม่น
โอ้ อิ่มพอดี
ป๊าด ซิมคำใหญ่เถอะวะ นัวยัง เป๋นได๋ ซิม
ใส่ปลาแดกจักหน่อย
เติม
ฟังตั้งโดน
ซิมบักโดนขาดปลาแดกครับ
ขาดปลาแดก
นัวปลาแดก
ประมาณซ้อนนี่ล่ะ
บ่ต้องใส่น้ำปลาหลายเด้อครับ ใส่ปลาแดกแทนเอาจั่งแซ่บ
มันน่ะนี่ มันต้องหนักปลาแดกตั๊ว
แม่น
ซุปมันเป็นภาคอีสานเนาะ
แม่น มอแอนแมน
มอแอนแมน พร้อมกันติล่ะ
ที่ไหนไม่เช็ค มอแอนแมน
เอ้ย แล้วเหรอบัดทีนี้
เอ้ย
แซ่บบัดทีนี้ ว้าย แซ่บคักบัดนี้
เรียบร้อยแล้วครับ บาดนี้ เอ้ย ตักออกบาดนี้ พร้อมเสิร์ฟ เมนู
ใส่จาน อาหารอีสาน ใส่จานหอมนี่ล่ะ
อาหารลาว เอา จานนี้ก็นำโลด
แม่นอยู่
มอแอนแมนโลด
ตามอีสานเฮานี่ล่ะ
ตักออกบาดนี้เบิ่งสิหลายส่ำใด สวดโมกโอก
เว้ย สองเจ้า
สวดโมกโอก
สามเจ้า สี่เจ้า
เอ้ย โพดโพ ครกกะใหญ่ของกะหลายบัดนี้
เย้ย แล้วแล้วบัดทีนี้ พร้อมเสิร์ฟบัดทีนี้
ถอย
ครกออกซะก่อน
ก็หน้าตาบ้านๆประมาณนี้แหละครับ นี่ พอดีเขาบ่ใส่สะระแหน่บ่ฮะ
มันบ่มี ใส่
อ๋อ บ่มีเด้อ บ่ใส่ สะระแหน่โปะก็ได้เด้อครับเด้อ เอ้า เรียบร้อย ลาท่านผู้ชมปิดคลิป
แล้วแหละพี่น้อง เข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามซับสไครบ์ให้นำเด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายรวย พาจ้วด ช่องมิวสิค ซาแน้ว ท่านผู้ชมทั้งหลายก็อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน หาเงินก็ให้มันหมานเฮงๆ ทั่วหน้าทั่วตา สู่ผู้สู่คนเด้อ เจอกันคลิปใหม่ ส่ำนี้แหละเนาะ บ๊ายบาย
เป๋นได๋
โอ้
สุดยอด สุดยอดบักหล่า
สุดยอดเลย